ตื่นเต้นบ่แม่ถามแน่ ซื่อๆแม่นบ่
ซื่อๆจ้ะ
บ่ได้คิดว่าร้องได้บ่เนาะร้องถูกบ่เนาะบ่ได้คิดว่าแม่นบ่
ก็มันลองมาถึงอยู่แล้วก็เลยบ่
<laughs> ลิงกัง
อีหลีมันลองถือว่าถึงอยู่แล้วเสียมันเป็นนี่หยัง
<laughs>
หัวเฮ็ดหยังก็วะ
แล้ว
หัวเฮ็ดหยัง
ตื่นเต้นบ่เนาะย้านร้องบ่ถูกบ่ว่ามันตื่นเต้นตื่นหยังหั่นว่าก็มันร้องบ่ถูกอยู่แล้วสิไปตื่นเต้นเฮ็ดหยังวะ
ก็ไม่ได้เฮ็ดหยังก็หัวตื่นเต้นไปมันก็ซ้ำนะ
โอ้
มันก็ซ้ำบ่ได้ตื่น
โอ้
ก็เลยไปเลยค่ะ
เออ
คุณก็สั่งแล่นคือว่าสัตว์โซ
เออ
ตายมันสัตว์
เออ
โซโซโซ
เออ
เอาละเริ่มละ
แม่ว่าเอาแล้วเอาแล้วเบบีเบบีร้องเพลงผู้เดียวถือบ่เนาะออกไปเพราะเจ้าเพิ่นฮอดคิวเพิ่นปั๊บ
เริ่มแพ้เสียงในหัวละ
ขอเสียงคนมักม่วนแน่จ้าเพิ่นว่าปาดโธ่ว่าซั่นดอก
แม่นว่า หนูตอนแรกหนูบอกว่า
เออ
<laughs> ขอเสียงคนมักมวนเนี่ยอุ้ยหนูบอกว่าอันนั้นก่อน ลูกขึ้นฟ้อนได้อจ้าลุงนอนปึ๊บหนูก็เจ้าในเพลงคืนนี้หนูก็ว่าขอเสียงคนมักมวนได้จ้าเขาก็ห้องกันวันนี้รีบกันไหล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 
เออ เออ เลิศเงินไหลกองทองไหลมาเออเออดีแล้วล่ะพี่น้อง
เสียงกันไหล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 
ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่ฮักแพงลิงกังหมอลำเบบีเขาไม่ปีนะคะ นี่มารยาทงามแฮงงามอย่างไทย เออพูดอะโอ้ย <laughs> มันเวอร์แล้วมันเกินแล้ว
เอา
เออ
บ่าย 3 นาที
3 นาทีแล้วนั่นเออเวอร์เวอร์เกินไปแล้ว
พูดเขาว่ากัน